อืม รู้ไหมคะนี่คือโต๊ะอะไร นี่ พวกเราชาวราชินีเรียกโต๊ะนี้ว่าโต๊ะทองค่ะ เห็นไหมคะ มีทองด้วย <laughs> เห็นไหมคะ นี่ อันนี้นะคะคือโต๊ะทองเนี่ยความหมายก็คือว่าเป็นโต๊ะของเด็กนักในในห้องนะคะ สมมตินักเรียนอ่ะในห้องมีห้าสิบคนใช่ไหมคะ โต๊ะทองเนี่ยมีสิทธิ์ได้นั่งแค่คนเดียวคือคนที่สอบได้ที่หนึ่งหรือไม่ก็เก่งขนาดที่ได้เป็นหัวหน้าห้องนะคะ คือเวลาอาจารย์เข้ามาหัวหน้าห้องเนี่ยก็จะลุกขึ้นนักเรียนทำความเคารพหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะคือหัวหัวหน้าห้องจะเป็นคนนำและจะจะมีสิทธิ์ได้นั่งโต๊ะทอง ซึ่งโต๊ะทองเนี่ยก็จะมีอยู่ในฉากแล้วก็มีนี่อีกค่ะ ความหมายก็คือช้อนพวงอีกอย่างหนึ่งและวันนี้นะคะบุ๋มมาที่นี่ค่ะ นี่ พิกุลแก้ว The Musical ก็คือเป็นงาน ของโรงเรียนราชินีครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะคะ และเขาก็มีการจัดงาน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีจัดงานช้อนพวงไปแล้วนะคะ แล้วก็มางานนี้คือ musical นะคะจุดวัตถุประสงค์ที่ทางโรงเรียนเราจัดขึ้นมาก็เพื่อรวบรวมนะคะ รายได้การกุศลครั้งนี้สำหรับบูรณะตึกสุนันทาลัยหรือที่เราเรียนกันมาก็คือพระนางเรือร่มในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เพราะว่าตึกของเราเก่าแก่มากแล้วนะคะ แล้วก็เราเลยแบบทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา และอยากจะบอกว่าบุ๋มดีใจและภาคภูมิใจมากที่ทางสมาคมศิษย์เก่านะคะ ติดต่อบุ๋มมาให้มาช่วยร่วมเล่น เพราะจริงๆแล้วพวกเราศิษย์เก่ามาเล่นกันหลายคนเลยค่ะ สนุกด้วย เนื้อเรื่องก็ประมาณว่านี่เล่าให้ฟังย่อๆนะ นี่มีมีแปดฉากใหญ่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับ พิกุล คือพิกุลแก้วเนี่ยก็คือเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนราชินี ก็เหมือนเราทำเหมือนสี่ภาคอะค่ะ แบบสี่สมัยก็จะมี นักแสดงคือแสดงเป็นพิกุลนะคะ ก็คือเสมือนแบบคุณครูอะค่ะ ก็คือสี่ยุค นะคะ ตั้งแต่สมัยเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วนะคะ จนปัจจุบัน เรื่องราวต่างๆก็จะร้อยเรียง ที่สำคัญนะคะ เพลงเพราะมากค่ะ เพราะจริงๆนะคะ และได้ร่วมงานกับทางพี่ลิง Dreambox นะคะ แล้วก็พี่โจ้ แล้วก็พี่ไก่สุธีทำเพลง อยากจะให้ฟังจริงๆค่ะ เพราะมาก และสนุกมากค่ะ และน้องๆนักเรียนราชินีอ้อ ไม่ใช่นักเรียนราชินีโรงเรียนเดียวนะคะ มีราชินีบนด้วยโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องก็มาร่วมแสดงกับเรา มาร่วมงานการกุศลกับเรา และ สำคัญค่ะ หนุ่มวชิราวุธค่ะ ก็มาร่วมด้วยนะคะ เพราะเป็นสถานที่ที่วชิราวุธวิทยาลัยนะคะ ซึ่งสวยมากนี่บุ๋มก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่เคยเข้ามาในโรงเรียนนี้ เพราะเป็นโรงเรียนที่บุคคลภายนอกเข้าไม่ได้ คือบุ๋ม คิดว่าโรงเรียนราชินีของบุ๋มเนี่ย strict แล้วนะคะ ที่นี่ strict ยิ่งกว่าค่ะ ภาคภูมิใจค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ติดตามนะ เอาละค่ะ พูดมาต้องเยอะแหละ อยากดูแล้วละสิว่าเบื้องหลังเป็นอย่างไรนะคะ และแสดงโชว์จริงเป็นอย่างไร เอาละค่ะ คราวนี้เราก็ไป on the way ดูบุ๋มซ้อมเลยแล้วกันนะคะ ว่ามีใครบ้างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน มาค่ะ
อันนี้เป็นน้องพลอย
ท่านอาจารย์ใหญ่ก็ อยากให้ฉันสอนพวกเด็กชั้นมูลกับเด็กชั้นประถม ส่วนตัวฉันเองก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่
ไปไหนมา ฉันกับแม่สิรีรอตั้งนานน่ะ
สมจิตเองก็จะไปอังกฤษไม่ใช่หรอ
ฉันได้ย้ายไปเป็นทูตที่นั่น จะไปกันทั้งครอบครัว
คืนตอนนี้เงียบเหงาเฝ้ามองฟ้า ดวงดาราระยิบระยับพร่างพราย
วันนี้สมเด็จพระมาตุฉาพระบรมราชเทวี เบื่อเบื่อเบื่อโรงเรียนนี้กฎระเบียบที่นี่ยากยากเกินไป
ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า โรงเรียนของเราสมเด็จพระศรีพัชรินทรา
สวัสดีอาสมิธนะลูกนะ สมิธคะอันนี้อ่า ลูกพิมพ์ลูกวดีเองค่ะ เด็กราชินีเรียนที่นี่ละค่ะ สวัสดีคุณอาสิลูก
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยหนูหวัดดีดีๆสิ
กลิ่นอะไรเหรอ อ๋อ กลิ่นดอกพิกุล ดอกไม้ประจำโรงเรียนของเราเอง ใครน่ะ เพื่อนเธอเหรอ ไม่ใช่ มานี่สิ มาสิ ไปด้วยกัน ไม่เอา ไป
วันเวลาได้มาพบบรร กัน โลกหมุนเปลี่ยนผันจนได้พบเจอ เพื่อนก็คือเพื่อนยังอยู่ในความทรงจำเสมอ แม้ว่าฉันและเธอต้องห่างไกล เพื่อนเก่าวันเก่ากับเรื่องราวที่มี มาเจอกันในวันที่ทุกคนเติบใหญ่ ต่างสร้างครอบครัวในฝันให้เป็นจริงได้ มีลูกชาย หายไป
ลูกพี่ไปไหน
ส่งกลิ่น และส่งสี มีลา
เมื่อเวลาช่างรวดเร็วและว่องไว เพียงไม่นานผ่านไปเล็กจนเป็นผู้ใหญ่
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็มาดูป้าบุ๋มซ้อมนะคะ ก็มาถ่ายตอนที่ป้าบุ๋มกำลังซ้อมโรงเรียน เล่นเกี่ยวกับโรงเรียนราชินีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นหนังเรื่องพิกุลแก้วค่ะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังพักอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการซ้อมกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะที่ชมเบื้องหลังของบุ๋มในวันนี้นะคะนี่เป็นละครเวทีครั้งแรกบุ๋มเลยนะคะซึ่งบุ๋มไม่เคยรับมาก่อนเลยนะคะแล้วก็แถมเป็นละครเวทีมิวสิควลด้วยซึ่งตอนแรกบุ๋มแบบขอถอนตัวแล้วค่ะ <laughs> ผมกลัวมากนะคะคือยอมรับว่าตลอดหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยเครียดมากเลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับละครเวทีมิวสิควลของบุ๋ม ในงานหนึ่งร้อยยี่สิบปีราชินีค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะไปติดตามนะคะบรรยากาศในวันจริงเลยละกันนะคะวันนี้วันซ้อมค่ะ ดูดิบเปื่อยเลย เดือนครึ่ง ขยันมากเปล่าค่ะทำน้ำหก สู้ๆค่ะ แต่อยากจะบอกโตโน่อวบที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ ดูสิเอวหนามากเลยค่ะต้นแขนก็ใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงในงานแล้วนะคะ นี่ค่ะพิกุลแก้ว The Musical นะคะ ได้นั่งหน้าเลยด้วย ได้เห็นป้าบุ๋มกันแบบจัดเต็มไปเลย
สวยนะลูกเนาะ ดูสิ งานนิทรรศการ คืนสู่เหย้ามามาลูกพิมพ์ มาดูรูปแม่แล้ว รูปแม่กับเพื่อนตอนสมัยเรียนมัธยม คุณ สมิธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เจอตั้งนาน ไปยังไงมายังไงคะเนี่ย ถึงได้มาที่นี่ได้
สวัสดีครับ เฮ้ย
พิกุลแก้ว The Musical เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูกันแล้วนะคะสำหรับละครเวทีพิกุลแก้ว The Musical ของงานโรงเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีราชินีนะคะ ที่จัดที่วชิราวุธ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ บุ๋มต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตบุ๋มเลยนะคะ ที่เล่นละครเวทีและแถมเป็น musical ด้วยซึ่งบุ๋มปกติแล้วจะไม่รับงานนี้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าหลวมตัวแล้วนะคะ แล้วก็ เวลาหลังจากฝึกซ้อมเสร็จบุ๋มรู้สึกว่า บุ๋มรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะ ที่ได้มีโอกาสรับงานนี้และมาช่วยเหลืองานโรงเรียนนะคะสำหรับงานนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Trerak on the Way ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บุ๋มด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จากที่เราดูละครเวทีจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการให้เยี่ยมชมอาคารสถานที่พร้อมรับฟังพร้อมรับฟังประวัติความเป็นมาของวชิราวุธวิทยาลัยจากมัคคุเทศก์น้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยหมิวอาจจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ว่าแต่ละที่เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะพี่ๆมัคคุเทศก์นะคะ ก็กำลัง พาดูอาคารต่างๆนะคะแล้วก็เล่าถึงประวัติความเป็นมาของอาคารนะคะ ก็ดูสวยงามมากเลยค่ะ